สวัสดีลัคนาราศีสิงห์นะคะ มาแล้วนะคะ คลิปดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ก็มาติดตามรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยนะคะ ตอนแรกแม่หมอว่าจะให้คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ขึ้นมาอันดับ7นะ ในปีนี้แต่ว่าดูดาวแล้วแม่หมอ ขอให้เป็นอันดับ8นะคะ เพราะว่าคุณมีเสาเล็งลัคนานะคะหนักอยู่นะคนลัคนาราศีสิงห์นะคะมันมีดาวพฤหัสดวงเดียวอ่ะที่ขึ้นมาเป็นองค์เกณฑ์ให้คุณอ่ะเรียกว่ามาเกณฑ์ใหญ่ด้วย <laughs> แต่ศึกอย่างอื่นหนักเหมือนกัน แม่หมอบอกไว้เลยหนักอยู่นะคนสิงห์อ่ะนะคะเสาเล็งลัคนะคะ เสาเล็งลัคแล้วปัตตนิมรณะอีกโอ้โหอลิเข้าทับปัตตนิอีกโอ้โหนะคะอะไรจะขนาดนั้นสำหรับคนสิงห์นะคะ หนักอยู่เด้อนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันจะเป็นที่พึ่งพิงพึ่งพาของคุณได้ในตอนนี้นะคะสำหรับปีนี้ของคนลัคนาราศีสิงห์ก็คือเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสย้ายราศีวันที่30 เมษายน 2567 เขาเข้าสู่เรือนที่10ของคุณนะคะคุณเป็นคนในกลุ่มของคนปัสสาวะราศีนะคะคนสิงห์คนเมษคนพฤษภ คือกลุ่มคนปัสสาวะราศีนะคะเมื่อมีดาวบังคับเข้าสู่เรือนที่กำหนด มันก็จะเกิดเกณฑ์ต่างๆเกิดขึ้นสำหรับคุณนั้นนะคะ เป็นปัสสาวะราศีเมื่อดาวพฤหัสเข้าสู่ภพที่10ภพกรรมะภพการงานของคุณจะขึ้นเป็นองค์เกณฑ์ซึ่งเป็นเกณฑ์ใหญ่นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะมีเกณฑ์ มีความมั่นคงในเรื่องของการงานปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ลาภได้ยศมีความมั่นคงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่ก่อนที่คุณจะมั่นคงคุณก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะบางคนบางท่าน ลาออกจากงานเปลี่ยนแปลงงานไปเริ่มต้นทำงานที่ใหม่นะคะ และมันจะเหมือนกับว่าเป็นการเปลี่ยนที่แบบหน้ามือเป็นหลังมือนะคะทุกคนบางคนเปลี่ยนจาก ทำงานประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศเลยนะคะบางคนเปลี่ยนจากทำงานที่หนึ่งไปอยู่ที่ไกลๆเลยอะไรประมาณนี้นะคะบางคนบางท่านก็อาจจะแบบว่าเปลี่ยนแปลงจากสายงานที่ทำอยู่แบบคนละขั้วกันเลยก็มีนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่เปลี่ยนแล้วดี นะคะเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะบางคนบางท่านคนลัคนาราศีสิงห์ก็อาจจะเริ่มต้น นำเรื่องของการงานบางอย่างที่มันเป็นเรื่องงานเก่าๆสิ่งที่เราเคยทำไว้ไม่สำเร็จกลับมาทำใหม่ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ว่ากลับดีเอามาทำใหม่หรือว่า นำมาแก้ไขใหม่แล้วมันดีขึ้นนะคะสำหรับคนสิงห์เนาะนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานสูงมากเปลี่ยนแล้วดีนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่เรื่องอื่นๆนี่โอ้โหนะคะ ต้องรับศึกหนักอยู่นะเสาเล็งลักนี่ก็เรียกว่า หนักเหนื่อยทุกข์ นะคะ มีความเครียดความวิตกกังวลนะคะ แต่แน่นอนว่า คนลัคนาราศีสิงห์นะคะเขาเป็นสัญลักษณ์ของ ราศีนักสู้นะพวกปัสสาวะราศีเนี่ยคือนักสู้เต็มตัวเลยนะคะเป็นพวกกลุ่มสัตว์ใหญ่นะคะแม่หมอว่าผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้แน่นอนเพราะเสาถึงแม้ว่าจะมาจากภพอริเล็งลัคนาคุณอาจจะทำให้เกิดความเจ็บป่วยนะคะเรื่องติดขัดปัญหาหนี้สินแบกภาระต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะแต่ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นธาตุไฟเป็นธาตุเดียวกันกับดาวเสาร์นะคะดังนั้นแล้วแม่หมอมองว่า คุณจะผ่านเรื่องราวอุปสรรคหนักๆไปได้แน่นอนนะคะแต่คุณต้องใช้ความอดทน การรอคอยรอช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตก่อนนะคะแต่ว่าที่จะหนักสุดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แม่หมอว่า เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ค่อยดีเลยถ้ามุมดาวความรักเนี่ยนะคะ มีเกณฑ์จบมีเกณฑ์จากมีเกณฑ์เลิกสูงมากนะคะถ้าใครที่ไม่ใช่เนี่ยจบแน่นอนปีนี้นะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ใช่มันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามันจะไม่จบมันจะไม่จากนะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงที่ดาวเสาร์มาเล็งลัคนาคุณและดาวปัตตานีของคุณไปอยู่ภพมรณะ พยายามอย่าอยู่ใกล้กัน ถ้าไม่อยากเลิกกันไม่อยากจบนะคะ พยายามอยู่ห่างๆกันนะคะใครที่แบบว่าเป็นคู่สามีภรรยากันหรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วน่ะสำหรับคนสิงห์น่ะนะคะแยกห้องนอนกันดูนะคะแบบไม่ต้องนอนด้วยกันทุกวันก็ได้นะคะแยกห้องนอนหรือว่าไปไปมามาหากันค่ะนะคะ มันจะเข้ากับดวงดาวนะคะเพราะว่าถ้าคุณอยู่ด้วยกันตัวติดกันคุณจะทะเลาะกันคุณจะมีเรื่องจุกจิกใจกันและสุดท้ายความรักมันจะ ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าหมด passion หมดความรักหมดความสัมพันธ์กันไปเลยแล้วสุดท้ายมันจะกลายเป็นศัตรูกันอันนี้ให้ระวังนะคะมุมดาวอ่ะมันมาอย่างนั้นดังนั้นแล้วนะคะถ้าคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหาคุณต้อง แก้เคล็ดโดยวิธีการอยู่ห่างๆกันสักพักนะคะในช่วงที่ดาวเสาร์เล็งลัคนาคุณนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่ว่าเรื่องของ ความรักก็มีปัญหาเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาอะไรก็มีปัญหาอยู่นะแต่ดูแล้วเมื่อเสาร์ดูแล้วเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าภพการงานเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเรื่องของการงานมันค่อยๆแก้ไปได้นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่เรื่องของความรักเนี่ยมันแบบ หนักอยู่นะหนักอยู่นะทุกสถานะเลยนะคะถ้าเป็นคนโสดไม่แนะนำให้มีแฟนในปีนี้ไปรอปีหน้าก่อนให้ดาวเสาร์ย้ายออกจากการเล็งลัคนาคุณก่อนนะคะพอเสาร์ย้ายออกปุ๊บราหูจะมาเล็งลัคนานะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่ราหูเนี่ยเขาเป็นดาวปัตตนิของคุณอยู่แล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองคนรักนะคะในปี68นะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ถ้าเป็นคนโสดปีนี้ไม่ค่อยดีค่ะนะคะถ้าไปเจอแล้วจะทุกข์ใจจะมีเรื่องของความทุกข์ ความวิตกกังวลนะคะทุกแบบเสานี่ไม่ใช่ทุกธรรมดาทุกยาวนานทุกแบบไฟสุมขอนนะคะทุกคน มันไม่มีความสุขยาวนานแล้วก็มันเป็นทุกแบบ ทุกลึกๆทุกสะสมอะทุกคนนะคะ ขมขื่นชอกช้ำและกำใจอะไรประมาณนี้นะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะต้องบอกแบบนี้นะคนโสดถ้าไปโฟกัสเรื่องของการงานจะดีที่สุดนะคะแต่ว่าการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสูงนะคะ คือมรณะเข้ากลับมาเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนอะทุกคน ถ้าไม่เปลี่ยนอย่างหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนอย่างหนึ่งเชื่อเถอะนะคะถ้าไม่ลาออกคุณก็ต้องย้ายแผนกถ้าไม่ย้ายแผนกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายงานอื่นอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่งั้นก็ต้อง เอางานเก่าๆมาทำใหม่อะไรประมาณนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นถ้าเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะคะเปลี่ยนแปลงใหญ่เรื่องของการงานนะคะ ความสัมพันธ์นี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนสูงค่ะนะคะพอๆกับการงานเลยแต่การงานเขาเปลี่ยนแล้วเขาดีไง นะคะ แต่เรื่องของความสัมพันธ์แล้วแบบมันจะมีปัญหาเยอะนะคะแต่ก็แนะนำคนมีคู่มีแฟนไปแล้วเนาะนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันก็อยู่ห่างๆกันก่อนนะคะในช่วงนี้อย่าตัวติดกันมากค่ะถ้าตัวติดกันมากๆเนี่ยมันจะมีเรื่องจู้จี้จุกจิกนะคะแล้วมันก็จะทะเลาะกันแล้วมันก็จะหมดรักกันไปในที่สุดแล้วสุดท้ายมันจะไปกลายเป็นศัตรูกันดังนั้นก็ระวังนะคะในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานการทำมาค้าขายอะไรดีนะคะดาวมันเข้าองค์เกณฑ์แล้วนะเนี่ย มันดีนะแต่ว่ามันมีเสามาทับที่ภพปัตตนิด้วยนะคะมันก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างต้องเข้าไปแก้ปัญหาเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่แก้แล้วดีนะคะแต่แก้แล้วดีนะรอบเนี้ย ไปแก้ปัญหาแล้วดีได้โชคได้ลาภได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศแต่ว่าอุปสรรคที่ไปแก้ไม่ใช่แบบ แก้วันนี้พรุ่งนี้จะหายนะคะทุกคนเพราะต้องเข้าไปแก้แบบโหเป็นปีเหมือนกันนะปี2ปีเหมือนกันนะ มันเป็นแบบ เหมือนกับว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่อยู่แล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยอะไรประมาณเนี้ยถ้าเรื่องของอุปสรรคการงานของคุณแต่แก้แล้วดีค่ะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภเงินเงินทองทองค่ะโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวเลยถ้าเรื่องของโชคลาภเงินเงินทองทองเนี่ยนะคะ มาจากเรื่องของการงานทั้งนั้นนะคะดาวมันขึ้นเป็นองค์เกณฑ์นะคะดังนั้นมันเป็นเกณฑ์ใหญ่ทางโหราศาสตร์ดังนั้นก็ไปโฟกัสเรื่องงานเยอะๆสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ และก็ที่อยากจะเตือนอยากให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะคนลัคนาราศีสิงห์คุณมีดาวเสาร์มะเร็งลัคนานะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะคะก็ไปตรวจสุขภาพบ้างนะคะแล้วก็ ไปเที่ยวที่ไหนก็ระมัดระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะใครที่ไปเที่ยวในส่วนของ ภูเขาน้ำตกอะไรประมาณนี้นะคะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหินนะให้ระวังนะคะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องพวก สัตว์มีพิษนะคะงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรที่ยาวๆนะเกี่ยวกับดาวเสาร์หมดเลยนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับแขนขาของเราด้วยนะคะก็ระวังด้วยนะคะ แต่แน่นอนค่ะดาวพฤหัสบดีนะคะเข้าไปอยู่ที่เรือนเกณฑ์ของคุณภพกรรมะนะคะเป็นองค์เกณฑ์ด้วยนะคะเกณฑ์ใหญ่ด้วยดังนั้นแม่หมอก็มองว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่นะคะเขาคงจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบคอยแก้ปัญหาใหญ่ๆให้เขาเขาไม่ยอมให้คุณป่วยไม่ยอมให้คุณเจ็บคุณตายแน่นอนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์จะแนวนี้นะคะถ้าคุณเป็นอะไรไปใครจะเข้ามาแก้ปัญหาให้นะคะปัญหาใหญ่ขนาดนี้หนักขนาดนี้นะคะมันไม่มีใครลงมาแก้ปัญหาได้แต่คุณลงมาแก้ปัญหาให้ได้นะคะเขาไม่ยอมให้คุณป่วยให้คุณเจ็บคุณตายแน่นอนเขาต้องหาหมอดีๆมารักษาให้คุณแน่นอนนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็พูดติดตลกไปนะคะทุกคนดูเป็นแนวทางดูเป็นแนวทางนะคะก็คนสิงห์เนี่ยนะคะดาวพฤหัสมาให้คุณสูงนะคะในเรื่องของการงานเข้าเป็นองค์เกณฑ์เลยนะคะก็ถือว่าดีค่ะนะคะเปลี่ยนแปลงใหญ่เรื่องของการงานเปลี่ยนแล้วดีนะคะมีเกณฑ์ได้ตำแหน่ง สูงๆด้วยสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เรื่องการงานบางคนบางท่านนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ดาวพฤหัสเนี่ยมาจากภพปุตตะนะคะปุตตะกัมมะเนี่ยบางทีได้ตำแหน่งแบบส้มหล่นก็มีนะมาแบบไม่คาดฝันก็มีนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่บางคนบางท่านก็ มาแบบ มรณะเลยนะคะ มาแบบมรณะยังไงโอ้โหออกแบบไม่ทันคาดคิดเหมือนกันนะคะลาออกแบบไม่ทันคาดคิดเหมือนกันก็มีนะคะมีเรื่องให้แบบเปลี่ยนแปลงงานแบบปูปรับก็มีเหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ในเรื่องของการงานมันดีสำหรับคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ แต่พอแม่หมอทำนายแบบนี้ไม่ใช่ว่าให้คุณไปลาออกจากงานนะคะต้องดูพื้นดวงดู บริบทต่างๆรอบๆตัวคุณด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ เพราะว่าพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันดาวตั้งรับไม่เหมือนกันนะคะ คุณจะมาลาออกตามคำทำนายแม่หมอไม่ได้นะคะถ้าคุณยังมีงานที่ดีทำอยู่คุณก็ทำไปก่อนเพียงแต่ว่าพอทำไปมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงให้คุณได้เห็นแหละนะคะแต่แน่นอนนะคะภพกัมมะของคุณอ่ะมันมีดาวพฤหัสอยู่กับดาวมฤตยูนะคะดังนั้นงานอะไรที่มันยากๆคุณจะทำให้มันสำเร็จได้ไงนะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ก็โฟกัสเรื่องงานเป็นหลักจะดีที่สุดนะคะส่วนเรื่องอื่นๆเราก็ นั่นแหละนะคะ วิธีแก้เคล็ดของแม่หมอนะคะ ใครที่โสดอยู่ก็โฟกัสเรื่องงานไปก่อนนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นแฟนกันก็อย่าตัวติดกันมากนะคะ เรียกว่าไปไปมามาหาสู่กันก็ได้นะคะ หรือถ้าใครที่อยู่บ้านเดียวกันก็แยกห้องนอน ถ้ามันแบบ ทะเลาะกันบ่อย มีเรื่องยุมหยิมจุกจิกใจกัน ก็อยู่ห่างๆกันสักระยะหนึ่งนะคะ รอจนกว่าดาวเสาร์ย้ายออกก็จะน่าจะเป็น ปีหน้าแหละทุกคน ดาวเสาร์ถึงจะย้ายนะคะ ก็พูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์แค่นั้น ทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้นะคะ เมื่อเรารู้ดวงดาวว่าเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องเรียกว่ามีสติตั้งรับและป้องกันไว้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ บางคนบางท่านอ่ะสำหรับคนสิงห์นะบางคนแบบ คนรักคู่ครองอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะ ป่วยหนักด้วยนะดาวเสาร์เนี่ยป่วยนานด้วยนะคะ ดังนั้นก็ดูแลเรื่องของสุขภาพคนรักคู่ครองดีๆนะคะ แต่ว่าพฤหัสมาแล้วก็เรียกว่า น่าจะช่วยคนลัคนาราศีสิงห์ได้เยอะ เดี๋ยวจะเจอหมอเก่งๆนะคะ ถ้าใครที่แบบว่า คนรักคู่ครองเจ็บป่วยไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ดูแลกันไปเนาะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับคำทำนายที่แม่หมอทายมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกคนนะบางคนอาจจะมีเรื่องที่มันแบบ แย่กว่าคำทำนายก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะดีกว่าคำทำนายก็ได้ ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับ นะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วก็ดาวตั้งรับของแต่ละคนด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำนายแบบกว้างๆค่ะ ทุกคนนะคะ มันไม่ใช่ดูพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ มันก็จะไม่ตรง 100%แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปรายเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ